จากเรื่องทนายตั้มนะครับเรามาประเด็นใหญ่นะครับก็คือเรื่องกรณีพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะครับที่ยังเป็นปัญหากันอยู่ว่า เอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้วจะมาใช้แบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายจนไปถึงขั้นเสียดินแดนเสียอธิปไตยไหมวันนี้ครับผู้สื่อข่าวนำประเด็นนี้ไปถามคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะพูดให้ชัดเลยนะ ว่าที่คุณบอกคุณจะใช้พื้นที่ทับซ้อนมาใช้ผลประโยชน์ร่วมเนี่ย ก็บอกไปเลยว่ามันทำอะไรบ้างรวมเกาะกูดด้วยไหมแต่ส่วนตัวเชื่อว่าเกาะกูดนะเป็นของคนไทยเราไปฟังเสียงช่วงนี้ดูครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเกาะกูดยังไงก็ยังต้องเป็นของคนไทยแน่นอน ถ้าจะมีการพูดคุยกันในเรื่องการ develop โอ ซี เอ เหมือน เจ ดี เอ เนี่ยมันก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีปิโตรเลียมอยู่ แล้วก็มีการพูดคุยกันแค่นั้น เกาะกูดไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ในในการเจรจาครั้งนั้น ผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดมันหลักพันกิโลเมตรทะเลสี่พันเจ็ดพันอะไรสักอย่างเนี้ยมันไม่ใช่สองหมื่นกว่า คราวนี้ถ้าเกิดมันมันไปไกลถึงขนาดว่ากว้างขนาดไปเข้าสู่เกาะกูดเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความสงสัย อันนี้เนี่ยประชาชนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาพูดให้ชัดว่าถ้าจะทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยมันก็คือการทำ โอ ซี เอ จำกัดไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูดและเกาะกูดไม่มีทางเป็นของชาติอื่น
นี่เป็นความเห็นนะครับจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาประธานคณะก้าวหน้ากรณีการฟื้นฟูการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือที่เรียกกันว่า โอ ซี เอ ระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่ง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะจบไปแล้ว ดังนั้นส่วนตัวเชื่อว่าเกาะกูดอย่างไรก็ต้องเป็นของคนไทยแน่นอนถ้าจะมีการพูดคุยกันในระดับ โอ ซี เอ ก็ต้องกำหนดพื้นที่ซึ่งมีปิโตรเลียมอยู่และมีการพูดคุยกันแค่นั้นเกาะกูดไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในการเจรจาครั้งนั้นพร้อมย้ำว่ารัฐบาลต้องพูดให้ชัดครับว่าถ้าจะทำเรื่องปิโตรเลียม ก็คือหลังทำ โอ ซี เอ ต้องจำกัดให้ไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูด และเกาะกูดไม่มีทางเป็นของชาติอื่นยกเว้นประเทศไทยเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การตกลงกันระหว่างไทยและกัมพูชาแต่คือเรื่องระดับสหประชาชาติที่มีระเบียบโลกบอกเอาไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้เป็นปัญหาเรื่องอาณาเขตของแต่ละชาติ คุณพิธายังพูดถึงกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าขอให้อย่านำความคลั่งชาติทำให้เสียประโยชน์ของประเทศชาตินิยมไม่ใช่เรื่องผิดและอาจจะเป็นเรื่องที่รับได้แต่ชาตินิยมที่ล้นเกินจนทำให้เกิดการทำลายล้างกันทางการเมืองและการสูญเสียโอกาสความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศประชาคมอาเซียนเป็นปัญหาที่ต้องระวัง ไอ้คำพูดนี้เนี่ย นะครับ คุณพิธาก็เชื่อว่าหากรัฐบาลพูดจะทำให้เชื้อไฟที่ทำให้เกิดความชาตินิยมแบบล้นเกินให้เนี่ยมันหมดไปลองไปฟังดูครับ
ต้องพูดให้ชัดก่อนว่าชาตินิยมไม่ได้เป็นเรื่องผิดและเผื่อเผื่ออาจจะเป็นเรื่องที่โอเค แต่ชาตินิยมที่ล้นเกินจนทำให้เกิดการทำลายล้างกันทางการเมืองและการสูญเสียโอกาสความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในการเป็นประชาคมอาเซียนอันนี้ต่างหากที่ต้องระวัง
เนี่ยชาตินิยมไม่ผิดนะแต่อย่าล้นเกินแล้วก็มาโจมตีทำลายล้างกันทางการเมือง คุณพิธาก็ยังมองนะครับว่าหากรัฐบาลไม่ออกมาพูดให้ชัดก็จะเป็นผลเสียต่อรัฐบาลเองและจะเกิดการตั้งคำถามว่าพื้นที่ที่จะมีการเจรจากับกัมพูชามันขนาดเท่าไหร่ประชาชนจะได้ไม่ได้คิดเลยเถิดแบบที่นายภูมิธรรมกังวลแต่เมื่อนายภูมิธรรมไม่ยอมบอกว่าการเจรจาจบแค่นี้ไม่ได้ต่างจากเขตไหล่ทวีปทับซ้อนกันในอ่าวไทยระหว่างไทยและมาเลเซียเราไม่สูญเสียผลประโยชน์แต่อย่างใดการแบ่งผลประโยชน์เป็นไปในลักษณะแบบไหน
อืม
ก็แนะนำมาครับว่าก็พูดให้ชัด
อืม
ว่าเส้นมันอยู่ที่ตรงไหนคนจะได้ไม่ต้องคิดไปไกล
อืม